สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ จัดงานแถลงข่าวการประกวดสื่อสร้างสรรค์สำหรับกลุ่มมัธยมศึกษา ภายใต้หัวข้อ ค่ายเยาวชนไทยรู้เท่าทันสื่อ โดยผู้ที่สนใจสามารถส่งผลงานการผลิตคลิปสร้างสรรค์ภายใต้หัวข้อ ค่ายเยาวชนไทยรู้เท่าทันสื่อดิจิแคมป์ความยาว 3-5 นาที ชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า 420,000 บาท โดยโครงการเริ่มเปิดรับสมัครผู้ที่สนใจเข้าร่วมค่ายเยาวชนไทยรู้เท่าทันสื่อ เข้าร่วมสมัครโครงการได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2566 โดยมีคณะกรรมการคัดเลือก 30 สุดยอดผลงาน เพื่อลุ้นรางวัลชนะเลิศในเดือนพฤษภาคม 2566 นี้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage DigiCamp หรือโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 093-525-7090 และ 063-994-4434 ค่ะ
โครงการค่ายเยาวชนไทยรู้เท่าทันสื่อ หรือ TMF DigiCamp นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในโครงการที่ทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เราได้เน้นถึงกลุ่มเป้าหมายนะครับก็คือในกลุ่มน้องๆในระดับมัธยมศึกษาทั่วประเทศ ที่จะให้เข้ามาสมัครในโครงการเพื่อที่จะให้เพิ่มทักษะใน 2 ส่วนด้วยกันนะครับก็คือทักษะเกี่ยวกับเรื่องของความรู้เท่าทันสื่อ ที่จะให้มีการคิดแยกแยะ มีวิจารณญาณในเรื่องของการเสพสื่อนะครับซึ่งถือว่าเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับน้องๆเยาวชน ในระดับมัธยมด้วย ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่กำลังจะเติบโตต่อไปในการศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย เติบโตไปเป็นอนาคตของชาตินะครับอีกประการหนึ่งก็คือจะมีการสร้างทักษะเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีนะครับซึ่งถือว่าจะเป็นการต่อยอดไปสู่การประกอบอาชีพได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเขาจะมีทักษะเรื่องของการผลิตคลิป ทักษะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เทคโนโลยี สืบค้นข้อมูลแล้วก็นำมารวมออกมาเป็นผลงานของเขานะครับ ก็ถือว่าในยุคนี้เนี่ยเยาวชนสามารถเป็นผู้ผลิตสื่อและเป็นผู้ที่เสพสื่อได้ในคนคนเดียวกันนะครับ ทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จึงได้เล็งเห็นถึง เกี่ยวกับเรื่องของการที่เราจะสร้างความรู้เท่าทันนะครับให้กับน้องๆเยาวชน ซึ่งครั้งนี้ถือว่าเป็นการจัดที่เปิดกว้างเป็นอย่างมากนะครับ เราให้น้องๆสามารถสมัครเข้าแคมป์ ผ่าน QR code แล้วก็เข้ามาที่โครงการของกองทุนสื่อ แล้วก็จำนวนของน้องๆที่รับสมัครนั้น ตอนนี้ก็มีประมาณ 1,500 คนไปแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นอีกก็คือในเรื่องของการทำแคมป์แล้วนะครับ ก็จะมีโอกาสให้ได้รับความรู้จากแคมป์แล้วก็นำมาสร้างผลงานเป็นคลิปวิดีโอสั้น 3-5 นาทีนะครับ มีการประกวดแล้วก็มีเงินรางวัลให้ด้วยนะครับ นอกจากเป็นการสร้างแรงบันดาลใจก็จะเป็นรางวัลที่จะเหมือนกับเป็นการต่อยอดต่อไปไปสู่ความสำเร็จในการสร้างผลงานในอนาคต
ครับภาพรวมก็ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเรามาสอดคล้องกับยุคสมัยเนาะกองทุนสื่อนี่ก็เป็นองค์กรที่ให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชนเป็นหลักอยู่แล้วนะครับเรื่องของทักษะการ ใช้ชีวิตในโลกดิจิทัลนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้นำเรียนไปนะครับว่าเนื้อหามี2อย่าง นะครับก็คือการทักษะการรู้เท่าทันสื่อ เขาจะได้มีภูมิคุ้มกันในการที่จะใช้ชีวิตประจำวันในแต่ละวันนะครับไม่เชื่ออะไรง่ายๆนะครับแล้วก็ไม่แชร์อะไรง่ายๆในขณะเดียวกันเนี่ยเขาจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการทักษะการสื่อสารเบื้องต้นทักษะการสื่อสารจากทักษะการสื่อสารเนี่ยไปสู่ทักษะการผลิตสื่อ นะครับทักษะการผลิตสื่อก็จริงๆในเนื้อหาในคอนเทนต์เนี่ยเอาเป็นส่วนแรกมานำเป็น เนื้อหาในการที่เขาจะผลิตก็ได้เช่นว่าไปรณรงค์ในโรงเรียนนะครับให้เพื่อนเขาเนี่ยได้ มีทักษะในการที่จะต้องชัวร์ก่อนแชร์อย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าทักษะการสื่อสารมันเป็นเรื่องขององค์ความรู้ในงาน production ด้วยและซึ่งเราคิดว่าน้องๆนักเรียนเนี่ยมีพรสวรรค์อยู่แล้วโดยตัวเขานะครับก็เลย เปิดเป็นการ ออนไลน์โครงการออนไลน์เนี่ยซึ่งวันนี้เนี่ยนักเรียนมัธยมต้นมีอยู่เกือบ2ล้านคนนะครับล้าน7ล้าน8ส่วนมัธยมปลายก็ล้านต้นๆนะครับก็เป็นโอกาสของน้องๆทุกคนเพราะว่าออนไลน์เนี่ยมันไม่มีข้อจำกัดในเรื่องจำนวน นะครับมันไม่เหมือนกับเราจัด onsite เนี่ยเราจำกัดคน ทีนี้ ก็อาจจะยากลำบากตอนที่น้องก็ส่งผลงานเข้ามาซึ่งกองทุนก็จะมีกรรมการนะครับที่จะคัดเพราะว่ารางวัลก็ไม่น้อยก็คิดว่าน่าจะมีคนส่งผลงานเข้าประกวดเยอะ นะครับก็รางวัลที่ชนะเลิศอย่างที่เรียนไปแล้วคือ 100,000 บาทมี1รางวัลรองชนะเลิศนะครับอันดับ1เนี่ยก็ 50,000 บาท2รางวัล รองชนะเลิศอันดับ2เนี่ย 30,000 บาท3รางวัลแล้วมีรางวัลชมเชยอีก10รางวัลรางวัลละ 10,000 บาทแล้วมี Popular Vote อีกนะครับ1รางวัล Popular Vote นี่ก็ 30,000 บาท นะครับก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นทั้งโอกาสนะครับเป็นการเรียนรู้แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่จะได้เขาพัฒนาตัวเองไปสู่ Young Creator ด้วยเป็นโครงการที่กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์และคณะกรรมการกองทุนก็ มีความตั้งใจแล้วก็คิดว่าจะได้รับความสนใจจากน้องๆจำนวนมากครับ คิดว่าอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 3,000 อย่างนี้ที่เข้าร่วมโครงการ เพราะฉะนั้นเราก็จะพิถีพิถันมากๆในการตอนจัดหลักสูตรอบรมออนไลน์นะครับ ซึ่งเราก็พยายามเฟ้นหาวิทยากร ที่ ดีแล้วก็ เป็นที่ต้องการของน้องๆด้วยนะครับ ก็คือว่าวิทยากรอาจจะดีแต่น้องไม่สนใจก็ไม่มีประโยชน์นะครับก็ต้องลงตัวซึ่งกันและกัน นะครับ ส่วนผลงานที่เข้าประกวดเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า1ผลงานอยู่แล้วนะครับ แต่พอเราคัดเลือกเนี่ยเหลือประมาณ 20 ชิ้นงานหรือ 20 รางวัลมันก็น้อยมากเนาะจริงๆคนที่ไม่ได้รางวัลเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ก็ไม่เก่งนะครับ แต่ว่ารางวัลมันน้อยเหมือนคนมาขอทุนเรา <laughs> ในแต่ละปีนะครับ ก็เป็นพันนะครับ แต่ ทุนเรามีก็ให้ได้ประมาณ 100 ทุนอย่างนี้เป็นต้น แต่อย่าไปคิดว่ามันจะต้องได้รางวัล ให้คิดว่านี่คือการเรียนรู้ แล้วก็เป็นโอกาสในการที่จะได้พัฒนาตนเอง
ก็อยากจะฝากถึงน้องๆเยาวชนรวมถึงพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับรวมถึงท่านผู้ชมทั่วไปในสังคมว่าสื่อตัวนี้มีความหลากหลายแล้วก็มีวัตถุประสงค์หลายอย่างด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อที่นำไปสู่การสร้างองค์ความรู้สื่อที่นำไปสู่เรื่องของการสื่อสารทางการค้าการลงทุนนะครับแม้กระทั่งสื่อที่มีการแอบแฝงในเรื่องของการสื่อสารบางอย่างซึ่งก็มีทั้งการสื่อสารในเชิงบวกก็ดีไปแต่การสื่อสารในเชิงลบนั้นก็อยากให้เรื่องของทักษะการรู้เท่าทันสื่อเนี่ยมีอยู่กับคนทุกกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเยาวชนนะครับแต่ที่เราเน้นในครั้งนี้เนี่ยเพื่อที่จะสร้างทักษะแล้วก็ความรู้เท่าทันแล้วก็การสื่อสารให้กับน้องๆกลุ่มเยาวชนมัธยมนะครับแต่จริงแล้วเราอยากจะสร้างให้เกิดในทุกๆกลุ่มนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรื่องของ หลายๆกรณีศึกษาก็เห็นถึงความสำเร็จของน้องๆที่มีความสนใจความเชี่ยวชาญในเรื่องของการผลิตสื่อใช้สื่อนะครับหลายคนเป็นยูทูบเบอร์หลายคนประสบความสำเร็จสามารถหารายได้ส่งตัวเองเรียนแล้วนะครับในบางส่วนเราก็พบหลายกรณีที่ผู้เฒ่าผู้แก่เราหรือหลายคนก็ตกเป็นเหยื่อในการรับข้อความที่เป็นเท็จนำไปสู่การล่อลวงทำให้เกิดเรื่องของการเสียทรัพย์สินต่างๆมากมายเหมือนกันนะครับฉะนั้นในส่วนของความรู้เท่าทันเนี่ยอยากให้เกิดในทุกๆมิติของสังคมนะครับวันนี้เราจึงได้ เน้นย้ำในส่วนของ ภาคส่วนที่มีความละเอียดอ่อนแล้วก็เป็นกำลังสำคัญของชาติอย่างเยาวชนระดับมัธยมก่อนนะครับแต่จริงแล้วอยากจะสื่อถึงทุกๆท่านนะครับก็อยากเชิญชวนน้องๆทุกคนนะครับได้สมัครเข้ามาในโครงการนี้ DigiCamp ของทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับแล้วก็ได้ ถือว่าปลูกฝังให้เป็นปกติชีวิตประจำวันของเรานะครับได้พบข้อมูลอะไรอ่านแล้วก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับอย่าเพิ่งแชร์ก็ขอให้ได้ไตร่ตรองพินิจพิจารณาต่างๆก็ทำให้เกิดภูมิคุ้มกันต่อตนเองแล้วก็เกิดผลดีต่อสังคมของเราด้วยก็ขอฝากไว้นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยละค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยละค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ